สวัสดีทุกคนนะครับ KJ WINGMAN นะครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้มาสอนตีลังกาหรือว่าสอนควงกระบองนะครับ แต่จะมารีวิวนี่เลย อวตารภาค 2 วิถีแห่งสายน้ำเพิ่งไปดูมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี่เลยครับ บอกเลยนะครับว่าโดยปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ทำคลิปรีวิวหนังทุกคนที่ติดตามน่าจะทราบอยู่แล้วเนาะแต่เรื่องเนี้ย ไม่บอกต่อไม่ได้จริงๆ บอกเลยนะว่าถ้าคุณไม่ไปดูเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ คุณพลาดครับ พลาดจริงๆ คือเพิ่งดูมาเนี่ยยังรู้สึกว่าแบบอิ่มอลังการแล้วก็ไม่มีที่ติอะไรใด ๆ เลย คือไม่ได้มีความรู้สึกหลังจากที่ดูหนังจบแล้วอะแต่เป็นแบบเนี้ยมานานมากแล้วอะหนังเรื่องนี้นะครับกำกับโดยเจมส์คาเมรอนนะครับสุดยอดผู้กำกับราชาแห่งภาพยนตร์เลยนะครับแล้วก็เป็นผู้กำกับในดวงใจของผมด้วยนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมทราบข่าวมาว่าเจมส์คาเมรอนน่ะจะมากำกับอวตารภาค2นะครับตอนนั้นนะผมตั้งความหวังเลยว่า ยุคนี้ 2022 แล้วเจมส์คาเมรอนจะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์หรือว่ามาแบบเซอร์ไพรส์มนุษย์โลกที่เป็นในเรื่องของความแปลกใหม่ความอลังการอะไรในยุคนี้ได้อีก ตอนนั้นผมตั้งความหวังไว้อย่างนี้เลย แต่หลังจากที่รับชมมาเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ บอกเลยนะว่า เจมส์คาเมรอนทำสำเร็จแล้วจริงๆครับ คือแบบไม่มีที่ติใดๆ คือถ้าใจพูดเว่อร์ๆเลยนะ ถ้าหนังเรื่องนี้เต็ม 10 ผมให้100อ่ะ คือแบบโห ไม่เรียกว่าอย่ามาเรียกว่าอวยไส้แตกเลยนะ คุณไปดูเองเหอะ แล้วคุณจะรู้เลยว่าไอ้3ชั่วโมงเนี้ยมันจะไม่มีความรู้สึกเบื่อ เฮ้ยจะจบเมื่อไหร่วะ ขนาดลุกไปฉี่อ่ะยังไม่กล้าลุกออกไปเลยอ่ะ คือแบบโอ้โห ไม่อยากพลาดช็อตไหนสักช็อตเดียวเลยครับ บอกเลยนะ รีบไปรับชมซะ ถ้าไม่ได้ดูคุณพลาดจริงครับ จบการรีวิวเท่านี้ครับ